เอาไว้เดี๋ยวจะฉีกให้ดู
สวัสดีครับพี่น้องสำเร็จมาเป็นที่เรียบร้อย เอาเอาลง
เปิดเปิดแฟลชเนี่ยเปิดแฟลชนี่
เปิดเปิดอยู่ไหน
นี่ตรงนั้นไฟฟ้าน่ะ ดูไฟฟ้าน่ะกดได้เลย
เออ สวยงามปั้นแต่ง เอาลง
ไปครับเอาลงถาดครับ
เอาเอาผ่าขี้ดูออกที่ละในไอ้
เอา
จับขวดไอ้ใน เออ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 
โอ้มาคุยเลย
เออจับขวดไม่ใช่ลม
อุ
อุ้ยควันห่วยห่วย้
ย
ควันห่วยห่วยครับ
พี่น้องเอ้ย
ได้ครับ
งามเป็นเมียเจ้าของ โอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ย เออ
โอ้มันต้อง
งามปันหยัง
ที่เลยเออต้อง
มาแสบมานวลกันพี่น้อง โอ้เห็ดเองสวยงามดีว่ะ
อู้อ่อนเอ็นเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าอย่าเห็ดแห้งไอ้ ถ่ายถ่ายถ่ายนั่นให้หน่อย ถ่าย YouTube ต่อเลย
เอาอันนี้นึกว่า
นี่ไล่สด อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบิดดิ้นไอ้ถ่ายเลย
เดี๋ยว
หอมมากเลย
โอ้ยสูตรหมักเครื่องนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะลูกทำกินในถิ่นไทย
อืม อืม
หน่อยจะของตัว
บ่ได้คุย
นี่แหละแหละ
บอกเลยถ่ายเลย
เอา ถ่ายเลยนี่
เอาก็ถ่ายไปทีละหวีกะที่เป็นหยังที่พ่อเว่าอยู่นี่ก็ได้
นี่นะครับ
เอา
นี่เอาใหม่เลย
แน่
บอกไว้นั่นไปเลย
มาพี่น้องสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาแซ่บมานวลกันครับ
อ่าครับ
ไก่บ้านอบปิ๊บ
หูคนห่วยห่วยครับ
สูตรบ่ใส่ฟาง้
โอ
สุกเมดสุหม่องสุแจ้นั่นแหละ เบิ่งผุดคือสวยงามเอ้ยอย่าไปช่วยเขาเบิ่งหลายเขาสิอยากนำ เอาซ่อนมาเอาแจวเอา
ปีกปีกครับนี่ปีกอ่าอ่าสวัสดีครับ
เห็ดแจวมา เอาขวดออกลิ้นเห็ดแจวเลย มาเด้อพี่น้อง ผุดลูกไส้ไงที่โซ่ เบิ่ง
ขาดิ
อืมจิ้มหนังอ่ะจิ้มหนัง
เป็นไรรสชาติ
นัวนัว
นัวว่าซั่นวะ
กลมกล่อม
อีกขาเลย
จะขาแน่ว่าซั่น สูกินเหล้าสี่สิบสูยังบ่หาแนวมาแก้มแบบนี้
นี่ครับขาขา
พวกบ่ของบ่เป็นตาสิแตก พอปิดจบอันนั้น นั่น จบก็จบเอา
ครับ นี่
อันนี้นะนี่จริง
เบิ่งควัน
ตอบไปเลย
บ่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 พ่อพ่อ
เฮ้ยบอกอันนี้ไง
โอ้หอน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 
โอ้ยตาย
เอาเลยโต๊ะสำนั่นแหละพอแล้ว YouTube นั่นจบแล้ว เอาละครับพี่น้องมาเสียมานวลกันขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับฝากช่องมาน้ำแนงเพราะลูกทำกินในถิ่นไทยฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe น้ำในเด้อ
นี่ครับลูกไส้นายซีซี่ไปเบิ่งครับนี่
ปวด
เอาไปคำโอโอเลย
ครับโอครับ บ่มีเจียวนะเนี่ยบ่มีเจียว
โอ้ยหอด
บอกพี่บอกน้องในเสียบ่
อืม
รสชาติ
อืมเก็บปากเลยบอกเลย
โป่งเลย
ฟังอยู่เลยครับเบิ่งเก็บมือ
ให้สองปู
แซ่บครับสุดยอด
คุณ จาน
เอาละครับมาทั้งพี่หันมา
จาน
ทั้งทั้งพี่ก็ไล่สดอันนี้อยู่ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมครับเบิ้งหนวด พอลูกทำกิน ในถิ่นไทยฝากไว้น้ำแน่ครับ
เอาบ่
ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe น้ำแน่
อ่ะกินให้
ไก่บ้านของแท้
เอ้ามือไปโดน
เอาพอแล้ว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 
ก็อย่างนั้นตะกล่องตอนนี้มัน
กำลังเว้ย ไอ้ไอ้เราก็บอกว่ากำลังให้
ไอ้ไอ้กินปิดคลิปเงี้ย
เออ
ไปเห็ดเจียวมาไหนเอ้ย
เว้ยลองชิมดูก่อนวะ
อืมเอาบักพริกนั่นมาตักมาบักพริกในกระป๋องนั่นไหม
อืม นี่เข้มข้นมากเลย
ออกออกเดี๋ยวหยาบอกเดี๋ยวให้แม่มา
ป้านางมานั่งทางนี้เลย โอ้ตาย
โอ้ย คุณแม่ลูกสามมาเด้อ
มาเด้อครับผม
เบิ่งลูกชายเพิ่น
พี่พี่พี่แม่ ฮ้อนฮ้อน
<laughs>
เดี๋ยวนี่แหละจะสูตรไปให้พ่อเก้นอบให้กิน
ไอ้ยังทำอะไรอยู่ไอ้ ก็หักกับแม่มึงเลยเนี่ย
กินดากว่ะ
อุ้ยตาย
มาเด้อมาเด้อ
นี่ หักอันนี้
เบิ่งลูกชายน้อยพุ่น
สอง
เย่แม่ปีกแม่นี่แม่เก้น
ทักทายเขาแน่พุ่น
เอาสวัสดีค่ะมาเด้อเพื่อนกิน
อันนี้ให้แม่ อันนี้ให้แม่
นี่
ไก่จักไก่หยังเพื่อนนี่
เออ จะเห็นจะเห็นเพื่อนมันจะบ่
นี่
เพื่อนไหนเพื่อนเราเหรอ
เออ
เพื่อนแม่
เออนั่นแหละให้แม่เลย
มา จีกเอา
เอานั่นออก
จักไก่หยังอ่ะ
เอาผ้าคีริ้วออกมา
แม่ไม่เอาไปข้างหลังอืมไม่ข้างหลัง
แผนกกินแผนกกิน
เดียว
ไม่เจ้าของลากออกมาทางนี้
อบ อบเอง นี่แหละจักแซ่บบ่
ลากออกมา
ไอ้อย่าเหยียบ
แซ่บ
ลากออกมา
จนเดึกสี่ทุ่มยังได้กินเนาะ
โอ้ย
อบได้สามทุ่ม
ของแสบ ไอ้ไม่จะใช้มีดทำไมวะเนี่ย
ห่วย
โอ้ยฉี่เอา
เลยบ่เฮ็ดเจียว
อุ้ยเอานี้แค่นี้ลุงรัดเชื่อดิ
อะไร มันบ่มีพริกเอ้าสิไปเฮ็ดมาใหม่เอ้าไอ้นี่
อี
หอยพอสิไปเฮ็ด
ไหนมันเยี่ย เยี่ยอย่างงี้เลยบ่
เกือบสำลักเลยมันไม่เลย
เกือบสำลักว่ะ
โอ้ยตาย
โอ้กำลังแซ่บครับตอนนี้
หยัด
หยากันอยู่จกตากันอยู่
จกตากันอยู่
โรคตาก
อืมหมดรอดแล้วได
ลามเลยลามรถื
อ ม
เมื่อมันคือแล้วแต่
มือกับพ่อมือหมดแล้วเพิ่น พี่บักน่องต้นๆเม อุ้ยบึงเนื้อ
โอ้
อืม จริงเอาช้อนมา
อืม
เอาช้อนมานี่อันนี้อร่อย
ไม่สดบ่
สดเลยอะอย่างเงี้ย
สด
ป้านางนี่ใช่จริงอ่ะ อันนี้เทเทไปข้างล่างเลย
จุ่มๆบ่
เออลงดู นี่
แช่ไว้จ้ะ
บอกลุงรัฐบอกว่าไม่ต้องทำเนี่ย
ไม่ต้องทำหรอกพ่อ
เอาเป็นอยากเผ็ดเผ็ด
นี่ บอ
บ่บ่เหมือนเขาก็เก็บไว้กินมันไม่ได้
อีหยังที่บอเบิร์ด
อ๋อ นี่เนาะมันมองอันนี้
เกี่ยว
อืม
มัน
อืม
พี่มองคนมันอยู่พี่พี่
น้ำ น้ำนัวมันลงมันอยู่นี่
นี่ครับดู
ไม่ผมบอกผม
เบิ้งเนื้อไก่ครับ
ผมบอกให้ลุงรัฐแบบว่าทำปรุงให้มันเข้มข้นไว้เลย
พี่น้อง
อ
อืมื
ม
จิ้มกับน้ำ
วันนี้เอาตัวนี้เทใส่แจวก็ได้
อืมยำหัวมันจ้ะ
คือบอกเขามากินเหรอไอ้ แมง
อืม
เราใช้น้ำมั้ง
แม่ แม่แค่ว่ากินเพื่อแน่เพิ่นว่า
เออมามามา กำลังนี่แหละเขาปีบอบอีหยังเพิ่นว่าปีบบ่ได้อบเฟือง
อืม โซโซ่เนี่ยนะกินโซ่เนี่ย
เป็นประธานเขา
อบอบอบแบบไม่
อบแบบใหม่เพิ่นว่า
เลี้ยงเลี้ยงไก่ไว้เด้อเดี๋ยวเมื่อสิไปอบให้
อบสูตร
บอกพ่อกินดีนี่
บอก บอกคือไปกินแต่ไก่เพิ่น
ไปไป ไป ไปตรงไปตรงกลางมันไอ้หยังนะมันผัดผัดบก
เอาน้ำนี้ใส่นี้ เอาน้ำนี้ใส่นี้
ไปแล้วนี่
เออ
ไปยามไหนกินแต่ไก่เป็ดเพิ่น
เอาเนาะ
หักครึ่งเลยพี่พี่ไอ หักครึ่งนี่นี่เครื่องนี่เนี่ยโอ้ยมันไม่
ไก่มาแต่สีเกียรแหละทั้งนี้อันไอ้ตัวนี้แต่มันหักอย่างหน่อยนะอย่างหน่อย
อืม เจียวมากนะครับ
โอ้ย
โอ้
ยอด
แค่นั้นเลยพี่
อืม
เอาทีละให้พี่ลิน
ลองเลย เออเอา ปุ่น
คือว่าคือว่าปรุงหน้ามันนั่นมันสดอีกต่างหากว่ะ
นี่สดในนี้ดินี่
นี่
เอาเลย
อันนี้มันอันนี้ไปโอ้ยเดี๋ยวไปทำให้ลูกให้เมียกินอยู่ที่บ้านก่อน
กินน้ำเด้อ
กินเลยเดี๋ยวพี่จะไปเอาไอ้สามสายเลือด
เอา พักมาเป็นกะละมัง
เออใส่แก้วแน่
ว่าสิซื้อ ว่าสิซื้อมาหลายๆก็บ่กล้าซื้อ
นี่บ่ไก่นี่บ่
ไก่เออ
เป็นหยัง
มันมาเก็บบ่ได้ด้นเนาะก็ต้องมาเฮ็ดไว้บัดนี้
อ๋อมันสิบ่เบิด
เออก็คือจังซั่นติ คันซื้อมาก็สิได้กินแต่เองเจ้าของ
กินข้าวนำเด้อบัดนี้รอบดึก
ให้พ่อมันก่อนเอาเอาหน้าเอาเลย
รอบสี่ทุ่ม
เอ้ยเอาเลยเอาเลยดินเอาเลยบ่บ่
เอา โอ้ยไอเอาอันเดี๋ยวผมเนี่ยเนี่ย
ส สอตอจักรพงศ์มันบอกว่าน้ำแหน่ยี่สิบครับ
ปวด <laughs> ยิ้มยิ้มให้เขาแน่กอง
บาโจบาโจ น้ำแหน่ยี่สิบ
มาทีละ
ขึ้นเครื่องมา
บ่หวงบ่หวงนี่พี่
โอ้ย
กำลังลงมือเลยเดี๋ยว
โอ้ยสูตรนี้เด็ดแห้งอีหลี
แมนโอ้ย
กูต้องไปหาฟางให้มันค่ายๆอืม
บ่ต้องหาเฟือง
โอ้ยอยากทำตั้งแต่รอบก่อนนึงแล้ว อยากทำเว้ย
พี่บง
ก็แล้วว่าเห็นว่าสิอบไก่
แล้วก็อยากทำเราก็อยากร้อนวิชาด้วยเนาะ
เบิ่งเครื่องเบิ่งเครื่อง
นี่นี่เครื่องนี่
อบไก่ไม่หยังอยู่มาอบจังไดหม้องสถานที่มันบ่
เครื่องแบบอู้
ฟันกันหลายเนาะ
มีสิอบแบบใดว่าซั่นดอก
เบิ่งใน TikTok หลาย
เออ เสียนวิชาแล้วนี่
เออ
จักผู้ใดคิดค้นมาเนาะ
ไม่พวกเขาบ่มีสถานที่นี่แหละเขาก็เฮ็ดหาไปคือเฮานี่แหละเนาะ
ไม่มาตะกี้พ่อบอกว่าอยาก เอาไก่อบฟางไปเอาเฟืองที่ไปอบอยู่พูนสุวรรณภูมินู่น
โอ้นู่น บ่อเรานู่นสระเรานู่น เฮ้ย
โอ้ยสิได้กินดูอยู่กันแบบนี้
ก็แกบอกว่ากินน้ำเนี่ยครับนะ
แมน
มามาก็
ไม่ทันเลย
บางบ่มีบ่แบบนี้
คนหนวดงามมาท่านปิดร้านอยู่เด้อทั้งคนหนวดงามอ่ะ
เป่ามาเด้อเบิดได
เออ ให้มันนอนอยู่นู่นแหละ
บ่ท่านเสด็จอยู่คนหนวดงาม
เว้ยบ่เหลือดอก กันป้านนี่ กันที่ซาป้านนี่
มามาโอ้น้ำเหมาะอยู่ลงแล้ว
โอ้ยน้ำแซ่บแห้งว่ะน้ำสุดๆเลย
เอาพอลินไม่เอาเก้าอี้มันน่ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมนี้อันนี้มันเหมือนไก่ใต้น้ำอ่ะ
อืม
อืมน้ำนัวมัน
น้ำมันอ่ะเก่งๆปะนะ
โอ้น้ำนัวแห้งเลยดีว่ะ
น่ะเนาะ
บอกให้ปรุงให้มันเข้มข้นหน่อย โอ้ย
บ่เข้ม ซ้ำพอดีเลย
ว้า
น้ำมันนี่นัวอีหลี
หาบาทก็ได้ครับหาบาทก็มา หาบาทก็มาโลด
น้ำมันนัวแห้ง
บักไอ้มันจีกจะเป็นโตแล้วบุญ
อืม อันนี้ราดข้าวแล้วก็ไข่เนาะ
โอ้ย
เมื่อบางหามันก็ยังพากันกินแค่สามคนเอง ไปวันสงกรานต์ พี่ก็น้องมาจากกระบองหามันคนหนึ่ง
เอา ทิชชู่มาดู
โอ้มาตัวผมคนดอกงาม
แล้ว
โอ้ยวันวันเอวัดวัด
ใส่หมวกกันน็อกใส่หมวกกันน็อกไว้
วัดวาสนามันยังดี กูจะนั่งใส่หมวกกันน็อกไผ่มาไผ่มา ไผ่มาไผ่มา
จากสมุนครึ่งชั่วโมงได้กิน
อุ้ย
จะไม่เอามาเก็บไว้
สี่สิบห้านาที
นะสี่สิบห้านาทีไปสี่สิบ
เลยไหม
เออ
ห้านาที
เอาเขามาไว้ที่ละนั่นหัว
มันมันอยู่ที่มันอยู่ที่ไฟเฮามันอยู่ที่
มันอยู่ที่ไฟอยู่ที่แรงไฟ ประมาณสี่สิบห้านั่นแหละอ่ะตีไป
ผมเข้าไปดูในนั้นอยู่เขาบอกว่าสีที่มันสีออกแดงๆอ่ะ
ถ้าอยากถ้าอยากแหงกูนี่ก็ชั่วโมงหนึ่งแหงกูนี่ก็ชั่วโมงหนึ่งก็ได้
เขาใส่ซีอิ๊วดำ
แมน
กินแล้ว
อันนี้
ที่มันจะออกเหลืองๆนะ
อันนี้เฮาบ่ได้ใส่เลยเฮาใส่ขมิ้นนี่มัน
เออ
อันนี้ซื่อๆ
วูจุกปากไหล ให้มันกิน <laughs> จัดไปให้หนักๆเออให้มันจัดไปหนักๆไปเลย
มันจีกไว้เครื่องโต้อะไรนี่ ของแท้อีหลี
หลังซื้อ
มันยัง
มันจะเป็น
มือ
มันนางใจได้แต่บน
อะไรไป อุ้ย
พวกกระดาษไม่พอเจ็ดมือวันนี้จับแก้วบ่ได้
นายก็บัก นายก็บักที่ว่าหิวเขาวแล้วนั่นนะ
ในคนบังไฟบินอ่ะ
หิวเขาแล้ว ให้เอา
แล้วก็เอื้อมเออเออกินเขาอิ่ม
เออ กูหิวเขาวแล้ว
ไก่จีกเป็นโตเลยเนาะ
เออว่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจะจัด
เดี๋ยวเสาร์หน้ามานั่งเขาไปซื้อที่จัดมาให้ไก่
เออ นี่เครื่องมันนี่เครื่องเครื่องมันจริง
นี่เครื่องล้นลงมาเป๊ะหนึ่ง
ขีบลงมานี่นี่ขีบลงมานี่
เนาะใส่นี่เนาะ
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวเพอๆนี่ต้มไก่นั่นแล้วนี่ไม่
เดี๋ยวอันนี้เขากินเหรียญเดี๋ยวไปกินข้าวเขากับไก่น่ะ
บะแมนไม่ต้องต้มเอามาใส่ในนี้แล้วอันนี้ไปปรุงรสเอานะ
บ่กินมันกินมันบ่ได้กินมันบ่ได้คนละคนละต้มไก่ เอ
อือ้
ย
อืม
ของแท้ดีคนเฮ็ดงานเว้ยให้เขา
อืมครับ
เอาไปเฮ็ดเบียกเลย
แน่ โอ้ยลูกที่บ้านนะทำอะไรให้กินมันกินแบบนี้น่าทำนะ
เอออะไรอะ
ทำปลามาเนาะอีตาดีอ้วกรอแล้ว ตาไม่กินปลา
พี่เขาเหมือนกันนะพี่โอกันน่ะอ่า
ดีโอไม่กินปลา
ห่วยถามหาเขาพูดเขาเป็นหมอ
พี่เขา
ไปอะ
สอจอ
เขาก็เต็มหม้ออยู่บนน่ะสิเอาหลายบันได
สอต่อ เออ เขาเต็มหมอกินจักทับพี่เมดบ่
ฮะ
นี่ฮะ
มาเด้อคิดถึงแล้วไม่เห็นหน้ากันนานแล้ว
อืม เนี่ยไปเล่นคิดถึงแล้วเนี่ย
อ่า
จากกระพงน่องกลาง
รถตกลมแต่เช้ามัน
บ่
พี่บ้าขับรถลงแต่โลม
ครับลงตันเตโล
เราก็ทายลงมาอวดชาวบ้านเขา
บอกกันแน่เลย
อันพวก
ขับรถกันรถบางพัง
สมอง
ของไม่ตดนะ
รถมีลมกับขี่ไปหาลมเนาะ
ตำตำรวจว่าสมอง อันหูว่าดินมันโลมสิลงไปหาพม่า
เอ๊ะ
ต้องเบิ่งงามสามตาก่อน
พ่อวะพ่อวะ
เออ
เดี๋ยวคนดีสาหลาย โอ้ยตาย
เขาสิเขาเขาว่าพ่อขี่ขานเลยคือไถนาไปไถมานะเอาแต่เห็นรถติดติดลมนะ
พรุ่งนี้อยู่บ้านอีกสักวันนะมาทำตอนเช้านี่เนาะชั่วโมงหนึ่งพอดีเลยไก่ทิพย์เกสรดีกว่า
เฮ้ยมืออื่นกัน กาฬสินธุ์ที่มืออื่น แต่กาฬสินธุ์มันแพง
มันแพ งไก่มันแพง
แม่
นี่รถอร่อยเศร้าเลย
ไก่ไก่แถ่เพิ่น แถ่คักแถ่แน่
ผู้ใดจะไปอันนี้เนาะ
ผักก็มีครับผักเก็บ
ผู้ใดจะไปโบเบ้มืออื่น ฝากก็ซื้อ
ฝากเขาซื้อ
<laughs>
เจ้าของจะไปก็ไม่ไปเนาะ
ก็ไปเด้มื้อเช้านี่ ก็ซื้อมาแต่โบเบ้ตัวนี้
ปิดไลฟ์วะพี่ไนท์จะได้ฉีกนั่น
อืม
หน่อย
พอแล้วมันสิเหมือนให้จากพี่ลิน
ทำนี่แล้วครับเริ่ม
พอหอมปากหอมคอ
มาปลาของข้อแล้ว
ไม่กล้ากินเลยไลฟ์สด
จะได้สดให้เบิ้งไหม
เดี๋ยวเมียเห็น